นำเสนอผลงานเพื่อเสนอชื่อนักส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2567 สาขานักส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่นของนางคณิดากิติพรพงศ์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก วุฒิการศึกษาสูงสุดบัญชีมหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม บริหารธุรกิจบัณฑิต การบัญชี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 26 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2559 ตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ปฏิบัติการสังกัดกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก รางวัลหรือประกาศเกียรติคุณที่เคยได้รับจากการปฏิบัติงาน ประกาศนียบัตรหลักสูตรนักการเงินรุ่นที่ 2 พุทธศักราช 2560 จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ประกาศนียบัตรหลักสูตรผู้ตรวจการสหกรณ์ขั้นพื้นฐานรุ่นที่ 15 พุทธศักราช 2560 จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ประกาศนียบัตรหลักสูตรเสริมสร้างสมรรถนะนักส่งเสริมสหกรณ์รุ่นที่ 11 พุทธศักราช 2560 จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ประกาศนียบัตรหลักสูตรการเขียนโครงการมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์เพื่อการขอรับการจัดสรรงบประมาณพุทธศักราช 2563 จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และประกาศนียบัตรหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับต้นรุ่นที่ 68 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จากสถาบันเกษตราธิการ รวมระยะเวลาปฏิบัติราชการ 8 ปี 9 วัน ในการปฏิบัติงานได้ยึดหลักการปฏิบัติงานดังนี้ ครองตน ดำเนินชีวิตตามหลักนิติธรรมและคุณธรรม ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กฎระเบียบ ยึดมั่นในการทำความดีไม่เบียดเบียนผู้อื่นเคารพความคิดและสิทธิของผู้อื่น ทำงานด้วยความตั้งใจหมั่นศึกษาหาความรู้ รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว เข้าร่วมกิจกรรมและงานพิธีต่างๆร่วมกับหน่วยงานราชการภายในจังหวัด ยึดปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา หลักคุณธรรม จริยธรรม รู้จักการรับผิดชอบต่อหน้าที่ ใช้สติในการแก้ไขปัญหา กตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ครองคน ให้ความเคารพผู้บังคับบัญชา ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ทำงานเป็นทีมยิ้มแย้มแจ่มใสกับเพื่อนร่วมงาน และให้บริการผู้ที่มาติดต่องานด้วยความเต็มใจ ยึดหลักความถูกต้องตามเหตุและผล ตรงไปตรงมา ประพฤติและปฏิบัติเป็นไปตามกฎกติกาและถือประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ ให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นทั้งภายในหน่วยงานและภายนอกหน่วยงานในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ ครองงาน ในขณะปฏิบัติงานกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งได้กำกับแนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรดังนี้ การส่งเสริมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกและสหกรณ์มีผลการดำเนินงานขาดทุนสะสมลดลงของสหกรณ์การเกษตรเมืองนครนายกจำกัด มีสัดส่วนการดำเนินงาน80%ระยะเวลาที่ดำเนินการปีงบประมาณพุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีนโยบายในการส่งเสริมพัฒนาสหกรณ์การเกษตรให้เป็นองค์กรหลักระดับอำเภอ โดยการสร้างความเข้มแข็งและยกระดับขีดความสามารถของสหกรณ์ให้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในชุมชน และได้ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสหกรณ์ระยะที่ 1 และระยะที่ 2 ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ภาคการเกษตรและกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์การเกษตรเมืองนครนายกจำกัดเข้าร่วมโครงการและจัดทำโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์เพื่อให้การแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งข้าพเจ้าได้ให้คำแนะนำและชี้แจงทำความเข้าใจแก่คณะกรรมการดำเนินการและฝ่ายจัดการสหกรณ์ชี้แจงให้เห็นถึงประโยชน์ของการดำเนินโครงการดังกล่าวเพราะคณะกรรมการและฝ่ายจัดการสหกรณ์มีความคิดว่าได้ดำเนินการติดตามหนี้ค้างชำระจากสมาชิกของสหกรณ์อยู่แล้วทุกปีก่อนการปิดบัญชีสหกรณ์โดยการยกตัวอย่างพร้อมทั้งแนวทางในการปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อให้เห็นภาพความเป็นไปได้จากการดำเนินโครงการสหกรณ์ดำเนินการตามขั้นตอนและแนวทางที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กำหนดไว้ปัจจุบันสหกรณ์ยังคงดำเนินการตามแผนและรายงานผลการปฏิบัติงานให้ที่ประชุมทราบอย่างต่อเนื่องผลสำเร็จของงาน สหกรณ์การเกษตรเมืองนครนายกจำกัด สามารถแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์ ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์จนถึงปัจจุบัน สมาชิกสหกรณ์สามารถแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระได้แล้วเสร็จจากมูลหนี้เข้าร่วมโครงการจำนวน 12,677,685.51 บาท ปัจจุบันรับชำระหนี้ยอดสะสมจำนวน 15,539,824.66 บาท สหกรณ์รับชำระเกินกว่ามูลหนี้ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 2,862,139.15 บาท ส่งผลให้สหกรณ์มีผลการดำเนินงานกำไรสุทธิประจำปีอย่างต่อเนื่องและสามารถแก้ไขปัญหาขาดทุนสะสมลดลงจากยอดขาดทุนสะสมณวันสิ้นปี 31 มีนาคม 2562 จำนวน 17,566,942.93 บาท ปัจจุบันสหกรณ์มีผลการดำเนินงานขาดทุนสะสมคงเหลือณ 31 มีนาคม 2566 จำนวน 7,83,668.16 บาท และคาดว่าจะสามารถแก้ไขขาดทุนสะสมแล้วเสร็จภายในปี 2570 รวมทั้งในปีบัญชี 31 มีนาคม 2567 งบการเงินอยู่ระหว่างผู้สอบบัญชีรับรอง คาดว่าจะสามารถจ่ายคืนค่าหุ้นบางส่วนให้กับสมาชิกได้ในมูลค่าโดยประมาณที่ 9.70 บาท การชำระบัญชีสหกรณ์บริการตำบลอาสานครนายกจำกัด มีสัดส่วนการดำเนินงาน75%ระยะเวลาที่ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 รวมเวลาที่ใช้ในการชำระบัญชี 6 เดือน 29 วัน นายทะเบียนสหกรณ์ได้ประกาศเลิกสหกรณ์บริการตำบลอาสานครนายกจำกัด และได้แต่งตั้งนายปราโมทดีระเบียบเป็นผู้ชำระบัญชี โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนของการชำระบัญชีในส่วนของการดำเนินการก่อนปฏิบัติการชำระบัญชี และได้เกษียณอายุราชการก่อนการชำระบัญชีแล้วเสร็จ นายทะเบียนสหกรณ์จึงได้เปลี่ยนตัวผู้ชำระบัญชีโดยแต่งตั้งนางคณิดากิติพรพงศ์เป็นผู้ชำระบัญชีแทนผู้ชำระบัญชีคนเดิม และได้ดำเนินการตามขั้นตอนของการชำระบัญชีในส่วนของการดำเนินการระหว่างการปฏิบัติการชำระบัญชี และดำเนินการภายหลังเสร็จสิ้นการชำระบัญชี ผลสำเร็จของงาน นายทะเบียนสหกรณ์มีคำสั่งถอนชื่อสหกรณ์บริการตำบลอาสานครนายกจำกัดออกจากทะเบียน ตามคำสั่งที่นย 14/2565 สั่งณวันที่ 4 สิงหาคม 2565 รวมเวลาที่ใช้ในการชำระบัญชี 6 เดือน 29 วัน และเป็นการสร้างองค์ความรู้ และเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติงานให้กับบุคลากรในกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อใช้เป็นแนวทางในการชำระบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรต่อไป ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลข้างต้นเป็นข้อมูลจริงทุกประการ และต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่สนับสนุนและให้โอกาสในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ